สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นแนวข้อสอบเข้าม.1 นะคะ ข้อที่ 44 นะคะ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันเลยเนาะก็ย้อนกลับมานะคะ เป็นเรื่องของกำไรร้อยละเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้ ส่วนใหญ่นะจากที่พี่อ้อมดูนะคะ คือถ้ามันเป็นชั้นเดียวเนี่ย น้องๆหลายคนพอจะทำได้ถูกไหมแต่ว่าพอเป็น2ชั้นปุ๊บเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะจะต้องทำเปอร์เซ็นต์ตรงไหนก่อนต้องทำขั้นไหนก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาวิเคราะห์กันทีละขั้นตอนนะ อ่านโจทย์ก่อนนะคะ เขาบอกว่า A เนี่ยติดราคาจักรยานคันหนึ่งไว้ 24,000 บาท ติดราคาไม่ได้แปลว่าขายนะคะ มันคือราคาป้าย บางคนเนี่ยอ่ะแล้วพี่อ้อมขอย้อนกลับมาที่ keyword ของคำก่อน มันจะมีคำว่ากำไรนะคะ มันจะมีคำว่าขาดทุน มันจะมีคำว่า ต้นทุนอ่ะกำไร ขาดทุน ต้นทุน ดูนะกำไร ขาดทุน ต้นทุน แล้วมันก็จะมีอีกคำหนึ่งคือราคาขาย และแถมมาอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าราคาป้าย ดูนะกำไรขาดทุน ต้นทุน ราคาขาย ราคาป้าย เพราะฉะนั้นนะคะ อันเนี้ย น้องดูก่อนว่ามันตรงกับคำไหน A ติดราคาจักรยาน มันก็ควรจะเป็นราคาป้ายถูกไหมคะ ไว้ 24,000 บาท ซึ่งได้กำไร 20% ต่อมานะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นลดราคาให้ 5% ถามว่าพ่อค้ายังได้กำไรอยู่เท่าไหร่ สิ่งที่พูดถึงสำหรับโจทย์ข้อนี้คือมันจะมีคำว่าราคาป้าย และจะมีคำว่ากำไร ถูกไหมพ่อค้ายังได้กำไร ขายก็ได้กำไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปกติเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะเทียบจาก100ถูกไหมคะเขาบอกว่าถ้าติดป้ายไว้เท่านี้จะได้กำไร 20% นั่นหมายความว่าโจทย์กำลังบอกเราแบบอ้อมๆว่าปกติต้นทุนเขาจะคิดเป็น 100% แต่อันเนี้ยได้กำไร 20% หมายความว่าไง ก็หมายความว่าขายเกิน 100% เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาขาย 120% ของต้นทุนถูกไหมต้นทุน100กำไร 20 แปลว่าต้องขาย 120 ดังนั้นนะคะก็จะได้ว่า 120% เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีส่วนเป็น100นะคะของต้นทุน ของต้นทุน ซึ่งถามว่าต้นทุนมีค่าเป็นเท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้หรอกถูกไหมแต่รู้แค่ว่าราคาป้ายออกมาคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมใช้แม่ 20 ตัดฝั่งซ้ายนะคะ20คูณ6ได้120 20คูณ5ได้100นะคะ ดังนั้นเราจะหาต้นทุน 5เนี่ยมันหารอยู่กับฝั่งนี้เนาะเราก็ย้ายไปคูณนะคะ ย้ายไปคูณ5แล้ว6นะคะ มันคูณอยู่ เราก็ย้ายไปหาร ดังนั้นสามารถตัดกันได้นะคะ6 1 6 6 4 24แล้วก็เหลือ0 2 3ตัวถูกไหมดังนั้นนะคะ ต้นทุนจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง 24,000 ตัดเป็นเลขกลมๆนะคะ5 4 20ใส่0เพิ่มอีก3ตัว ก็แปลว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ย 20,000อ่ะคราวนี้ย้อนกลับมาสิ่งที่โจทย์ถาม เขาบอกว่า ต้นทุนเท่านี้ขายเท่านี้ทำให้ได้กำไร 20% ต่อมาทางร้านมีโปรโมชั่นลดราคาให้ 5% คำว่าลดราคาให้ 5% โจทย์กำลังจะบอกอะไรเรา ก็เปรียบเสมือนว่าเทียบจาก 100 ถ้าลดไป 5 ก็แปลว่าขายเท่าไหร่ ก็แปลว่าขายไป 95% ถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าขายจริง แต่อันนี้พี่อ้อมลบออกนะ หรือว่าขยับดีอะเอาขยับมากัน อันนี้คือคำที่เรามักจะเจอบ่อยเนาะ ขายจริงก็แค่ 95% นะคะ ของราคาป้าย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตัดได้นะคะ 0 กับ 0 0 กับ 0 เพราะฉะนั้นตัวส่วนหายหมด สิ่งที่น้องต้องทำก็คือ 240 เนี่ย คูณกับ 95 นะคะ มีค่าเท่าไหร่ สมมติพี่อ้อมคิดออกมานะ มันจะมีค่าเป็น 22,800 บาท เขาก็เลยถามว่าพ่อค้ายังได้กำไรอยู่เท่าไหร่ ยังได้กำไรอยู่เท่าไหร่ ขายจริง 22,800 แต่ต้นทุนแค่ 20,000 เองถูกไหม ก็แปลว่ายังได้กำไรอีก 2,800 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบงองูได้เลย นี่เลย